Snow Music Studio.
ครับสวัสดีครับผมรณชัย เรืองรักษ์ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็วันนี้นะครับทางสโมสร พี เอส ยู นะครับสุราษฎร์ธานีนะครับได้ มาร่วมที่จะพัฒนานะครับนักฟุตบอลของโรงเรียนกีฬานะครับก็พูดง่ายๆก็คือในมาในส่วนของการนะครับลงทีมฝึกซ้อมกันนะครับแล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือนะครับในส่วนของเรียนกีฬาซึ่งตอนนี้กำลังรับสมัครนะครับนักเรียนเข้าศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งแล้วก็ปีที่สี่นะครับ ซึ่งเราเปิดรับสมัครมาตั้งแต่วันที่ หก มกราคมนะครับแล้วก็จะสิ้นสุดของการรับสมัครก็ในวันที่ หก กุมภาพันธ์นะครับซึ่งมีชนิดกีฬาที่เราเปิดรับสมัครก็มีกีฬาฟุตบอลกีฬาฟุตซอลกีฬาเทเบิลเทนนิสกีฬาเซปักตะกร้อกีฬาวอลเลย์บอล แล้วก็กีฬาเทควันโดนะครับกีฬามวยแล้วก็กีฬา กรีฑานะครับซึ่ง น้องๆนะครับที่มีความสนใจทางด้านกีฬานะครับก็สามารถมาสมัครเข้าเรียนที่โรงเรียนกีฬาเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีได้นะครับซึ่งสวัสดิการที่น้องๆจะได้รับนะครับก็คืออยู่ฟรีนะครับทานฟรีแล้วก็มีเสื้อผ้านะครับชุดวอร์มชุดฝึกซ้อมชุดแข่งขันรองเท้านะครับแล้วก็เครื่องแบบนักเรียนนะครับรวมไปถึงนะครับสิ่งอื่นๆเนี่ยอีกมากมายนะครับพูดง่ายๆก็คือเรียนฟรีอยู่ฟรีนะครับซึ่งทางคณะผู้บริหารเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีนะครับโดยท่านนายกประเสริฐบุญประสบนะครับแล้วก็คณะผู้บริหารสมาชิกสภานะครับให้การสนับสนุนในส่วนของการพัฒนาโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีอย่างเต็มที่ครับครับสวัสดีครับ
โค้ชเบลครับอธิษฐานคงทรัพย์ครับหัวหน้าโค้ช หัวหน้าผู้ฝึกสอนสโมสร พี เอส ยู สุราษฎร์ธานีซิตี้ครับ ขอเชิญชวนน้องๆนะมาร่วมคัดเป็นนักเรียนทุนนะครับฟุตบอลนะครับที่นี่เรียนฟรีนะครับ มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะครับแล้วก็จะได้น้องๆจะได้มาสัมผัสกับพี่ๆนะครับนักกีฬาที่เป็นนักฟุตบอลนะครับไทยลีกสามนะครับแล้วก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกันมาร่วมทดสอบฝีเท้ากัน
สวัสดีครับ Uh, my name is Josimar. I'm a player from P S U and I'm very happy to be here. And I wanna invite all the kids to come and join us. Uh, we join uh, P S U together with the sports school. So we wanna enjoy the kids to come and uh, join us to be part of our family. Thank you so much.
คิดถึงโรงเรียนกีฬาให้คิดถึงเรา เอส เอ็ม เอส เอส นครสุราษฎร์ธานี เย้